ติวท้องถิ่นปี หกแปด กับผมโย่งนิติกรอบตระดับชำนาญการคลิปนี้เรามาลองทำแนวข้อสอบวิชาภาษาไทยหมวดการเติมคำในช่องว่างซึ่งมีห้าข้อเกณฑ์การผ่านก็คือสี่ข้อสี่คะแนนใครที่ทำได้ต่ำกว่าสี่คะแนนสอบตกครับหงายเงิบอ่ะเริ่มกันเลยข้อที่หนึ่งแม้ว่าเขาจะมีจุดจุดจุดร่ำรวยแต่เขาก็ใช้ชีวิตอย่างจุดจุดจุดไม่ฟุ้งเฟ้อกอไก่ฐานะและสมถะ ขอไข่ยศถาและอนาถาคอควายทรัพย์สินและฟุ่มเฟือยงองูที่ดินและประหยัดลองหยุดคลิปและทำดูก่อนนิติกรโย่งมีเฉลยท้ายคลิปครับ ข้อนี้หลายคนก็น่าจะตอบได้เนาะตอบข้ออะไรครับกอไก่ใช้คำว่าฐานะและสมถะเหตุผลนะครับลองมาดูฐานะร่ำรวยเนี่ยแน่นอนมันหมายถึงว่ามีทรัพย์สินดีมีทรัพย์สินเยอะแยะไปหมดสมถะล่ะมันหมายความถึงเรียบง่าย ซึ่งมันตรงกันข้ามกับคำว่าฟุ้งเฟ้อครับโครงสร้างของข้อความเนี่ยมันบอกว่าแม้ว่า จุดจุดจุดแต่เห็นไหมครับมันเป็นการแสดงความขัดแย้งที่ลงตัวครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้ร่ำรวยแต่เขาก็เป็นคนดีเห็นไหมครับแม้ว่าแต่แม้เขาจะเป็นคนหน้าตาดีแต่เขานิสัยไม่ดีเห็นไหมครับมันมีความขัดแย้งกันในตัวตัวเลือกอื่นๆล่ะอนาถาเนี่ยแน่นอนหมายถึงยากจน ฟุ่มเฟือยและประหยัดมันไม่สื่อถึงชีวิตที่ดีเท่าอะไรครับคำว่าสมถะมันดูดีกว่าโอเคนะครับต่อไปข้อที่สอง การจุดจุดจุดคำพูดของผู้อื่นโดยขาดการไตร่ตรองอาจนำไปสู่ความจุดจุดจุดที่ไม่คาดคิดกอไก่ตีความและเข้าใจ ขอไข่เชื่อฟังและสำเร็จคอควายแพร่หลายและเสียหายงองูถ่ายทอดและขัดแย้งลองหยุดคลิปและทำดูก่อนผมมีเฉลยครับ ข้อนี้ตอบได้ไหม งึบงับงึบงับข้อนี้เฉลยข้ององูนะครับมันใช้คำว่าถ่ายทอดและขัดแย้งเหตุผลถ่ายทอดคำพูดนี่คือการอะไรพูดต่อโดยไม่คิดได้ยินมาอย่างไรก็พูดไปอย่างนั้นผลคืออะไรครับขัดแย้งสอดคล้องไม่คาดคิดครับ ผลก็คือนะครับขัดแย้งมันสอดคล้องกับไม่คาดคิดตัวเลือกอื่นๆล่ะเห็นไหมครับตีความเข้าใจมันยังไม่สื่อถึงผลเสียหายใดๆครับ แพร่หลายและเสียหายล่ะใช้ได้แต่ไม่เป็นธรรมชาติเท่ากับคำว่าอะไรนะครับถ่ายทอดและขัดแย้งครับข้อที่สามศิลปินได้จุดจุดจุดผลงานชิ้นเอกนี้ขึ้นจากจุดจุดจุดที่ต้องการสื่อความหมายเปราะบางของชีวิตกอไก่วาดเขียนและอารมณ์ ขอไข่รังสรรค์และแรงบันดาลใจ คอควายก่อสร้างและความตั้งใจงองูเลียนแบบและแนวคิดลองหยุดคลิปและทำดูก่อนครับ ข้อนี้เฉลยเลยเนาะเฉลยข้อขอไข่ครับมันใช้คำว่ารังสรรค์และแรงบันดาลใจรังสรรค์เนี่ยมันหมายถึงสร้างสรรค์นะครับนิยมใช้กับงานศิลปะ แรงบันดาลใจเนี่ยคือสิ่งที่ผลักดันให้สร้างผลงานให้มีผลงานอ่าตัวเลือกอื่นๆแหละวาดเขียนเนี่ยมันดูแคบจนเกินไปในเชิงความหมายก่อสร้างล่ะมันใช้กับสิ่งปลูกสร้างสร้างอาคารสร้างสำนักงานสร้างโรงเรือนที่ดินสิ่งปลูกสร้างอะไรประมาณนี้เขาจะใช้คำว่าก่อสร้างเลียนแบบเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่สร้างสรรค์นะครับดังนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดก็คือข้อขอไข่รังสรรค์และแรงบันดาลใจจ้า ข้อที่สี่รัฐบาลเนี่ยจำเป็นต้องมีมาตรการจุดจุดจุดเพื่อจุดจุดจุดปัญหาหนี้นอกระบบที่กำลังรุนแรงขึ้นกอไก่เด็ดขาดและแก้ไขขอไข่ผ่อนผันและบรรเทา คอควายเข้มงวดและส่งเสริมงองูชัดเจนและหลีกเลี่ยงลองทำดูก่อนครับมีเฉลยครับ ข้อนี้แน่นอนตอบข้อกอไก่ครับเขาใช้คำว่าเด็ดขาดและแก้ไขเหตุผลปัญหารุนแรงแบบนี้มันต้องใช้มาตรการที่เด็ดขาดเห็นไหมครับมันเป็นปัญหาที่รุนแรงไงถ้าจะแก้ได้มันต้องมีมาตรการที่เด็ดขาดเป้าหมายก็คือแก้ไขนะครับไม่ใช่หลีกเลี่ยงหรือผ่อนผัน โอเคนะครับต่อมาตัวเลือกอื่นๆผ่อนผันเนี่ยมันไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ที่รุนแรงมันยังไม่เข้มงวดมันยังไม่ <coughs> มันยังไม่หนักพอไงดังนั้นมันต้องเด็ดขาดเลยถ้ามีปัญหาที่รุนแรงส่งเสริมหลักมันขัดกับคำว่าปัญหามีปัญหาอยู่คุณจะไปส่งเสริมปัญหาเพื่อมันต้องช่วยกันแก้ไขนี่หลีกเลี่ยงมันไม่ใช่ทางแก้ไขนะครับหลีกเลี่ยงคือหนีหนีปัญหาหนีทางแก้ไขดังนั้นตัวเลือกที่ดีสุดก็คือข้อกอไก่ครับเด็ดขาดและแก้ไข ข้อที่ห้าในยามที่บ้านเมืองจุดจุดจุดประชาชนเนี่ยควรมีความจุดจุดจุดเพื่อนำพาประเทศให้ผ่านพ้นวิกฤตกอไก่สงบสุขและสบายใจ ขอไข่วุ่นวายและอดทน คอควายเจริญและยินดีงองูคับขันและสามัคคีครับอ่ะลองทำดูสิ ข้อนี้ตอบข้อ งองูนะครับคับขันและสามัคคีครับคับขันเนี่ยมันหมายถึงสถานการณ์ที่วิกฤตโอ้ยตอนนี้นิติกรโย่งโคตรหิวเหล้าเลยนะครับ อยากได้สักป๋องสองป๋องนะครับนี่สถานการณ์คับขันแล้วนะครับวิกฤตแล้วหิวเหล้านะครับใกล้ลงแดงแล้วใช้คำว่าคับขันครับสามัคคีเนี่ยคือสิ่งที่ช่วยให้ประเทศผ่านพ้นไปได้ครับสามัคคีคือการร่วมมือร่วมใจร่วมแรงนะครับตัวเลือกอื่นๆสงบสุขและเจริญเนี่ยมันขัดแย้งกับวิกฤตเนาะคำว่าวุ่นวายและคำว่าอดทนเนี่ยแม้จะเข้าใจได้แต่ไม่เข้มเท่ากับคำคู่หลักคือคำว่าคับขันและสามัคคีบางบางข้ออ่าข้อสอบเนี่ยมันไม่ได้ถูกเพียงข้อเดียวนะครับตัวเลือกมันอาจจะถูกกอไก่งองูก็ได้แต่ข้อสอบมันต้องการตัวเลือกข้อที่ดีที่สุดตอบได้ถูกต้องที่สุดโอเคนะครับบางคนก็บอกเฮ้ยข้อนี้ก็ถูกนี่ข้อนั้นก็ถูกเฮ้ยตัวเลือกมันถูกสองข้อใช่ข้อสอบมันไม่ได้โง่ขนาดนั้นข้อสอบเขาออกแบบมาดีแล้วเขาต้องการตัวเลือกที่ดีที่สุดดังนั้นคำตอบคือคับขันและสามัคคีครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับนิติกรโย่งอบตระดับชำนาญการครับไป